สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับวิเคราะห์กันถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ มนุษย์โลกทุกวันนี้นะครับก็ไม่แตกต่างมากนักนะครับกับมนุษย์ยุคนะเมื่อ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่แล้วนะ ในขณะที่ผมตอนนั้นเนี่ยยังเรียนอยู่นะจนกระทั่งจบมาทำงาน นั่นคือการแข่งขันนะครับเพื่อพัฒนาวัตถุสิ่งของนะแต่กลับไม่ค่อยได้พัฒนาเรื่องของจิตใจนะครับ ดีไม่ดีนะ <laughs> มนุษย์โลกทุกวันนี้ จิตใจส่วนใหญ่เนี่ยมันจะตกต่ำลงมากกว่าเมื่อ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่แล้วด้วยซ้ำนะ นี่คือมุมมองผมนะ ซึ่งดูได้จากข่าวผู้ป่วยจิตคนวิกลจริตนะที่มีมากขึ้นแล้วก็การแพร่ระบาดของยาเสพติดนะครับที่กำลังทำลายระบบสมองประสาทนะที่ยิ่งทำให้มีคนป่วยทางจิตวิกลจริตเนี่ยอยู่รายรอบตัวเราในสังคมมากขึ้นนะครับในช่วง ปีนี้นะที่เห็นนะครับ คนทำงานที่เบิร์นเอาท์ นะถูกเผาจนมอดไหม้จากภายในใจนะครับในวัยทำงานซึ่งมีอายุเพียงแค่ สามสิบห้าถึงห้าสิบ ปีเนี่ยนะหลายคนนี้เราว่าหมดไฟนะถูกไฟเผาจนมอดไหม้ นะครับ ที่จะทำการงานเรียกว่าเบิร์นเอาท์ นะที่เราเห็นเป็นข่าวนะครับ หรือว่าการเกษียณก่อนเกษมสุขนะครับซึ่งจะเป็นข่าวนะในไม่กี่วันนะในสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยวัยเพียง สี่สิบห้า ปีนะครับของคนทำงาน ด้วยการที่ถูก disruption นะครับจาก เอ ไอ นะปัญญาประดิษฐ์ ที่ จะนำมาสู่นะครับนะการว่างงานนะอีกจำนวนมากนะครับที่จะตามมาในปลายปีนี้นะ สองพันยี่สิบห้า แล้วเข้าไปในปีหน้า สองพันยี่สิบหก แล้วก็การที่ ไม่จ้างงานนะครับคนในรุ่น Gen Z นะเพราะว่ามันมีเหตุผลต่างๆนานานะครับที่สมควรจะไม่จ้างงานคน Gen Z นี้ นะตามแต่ผู้บริหารระดับสูงนะครับขององค์กรจะคิดสรรหานะมาอ้างนะครับนะว่ามัน ทำงานไม่ดีนะมันขี้เกียจนะมันเข้ากับคนอื่นไม่ได้มันขาดมารยาทขาดความเคารพอะไรประมาณนี้ นะมันมีเหตุผลต่างๆนานา นะครับที่จะมาอ้างนะครับ เพราะว่าไม่ตอบสนองความต้องการของพวกเขานั่นเองนะ ขณะเดียวกันนะครับกับที่คน Gen Z เนี่ยนะครับก็ไม่อยากทำงานอะไรด้วยนะ เพราะว่าเติบโตมาแบบ ค่อนข้างจะมีอิสระเสรีภาพใน ในลักษณะของเขา นะครับ แต่ว่าอยากจะนอนขี้เกียจอะนะนอนยาวๆนะอยู่กับบ้านตื่นสายๆชีวิตชิลๆนะครับเพราะว่ามองไม่เห็นอนาคตของตนเองนะครับ ว่าจะทำงานไปทำไมหรือทำไปแล้วเนี่ยไม่เห็นทางรวยนะ คนในยุค Gen Z นี่อาจจะอยากรวยเร็ว นะอยากจะรวยมากๆรวยเร็วนะอายุน้อยร้อยล้านอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่อยากทำงานเหมือนรุ่นพ่อแม่นะบางทีเลยคิดว่าอยู่เฉยๆดีกว่า นะก็เลยนอนยาวๆนะตื่นสายๆชิวๆเป็นต้นนะครับ มันปัญหาการทำงานและสังคมเหล่านี้นะครับ นะมันกระทบกับคนทุกรุ่นนะทุกเจนนะตั้งแต่ X Y Z นะครับแล้วก็ Alpha นะในสังคมโลกในขณะนี้ รวมถึงในบ้านเราด้วยนะ มันรากปัญหาที่แท้จริงนะครับมันมาจากอะไรนะเราลองคิดกันนะครับสักสามสิบวินาทีนะ ว่ามันมาจากหนึ่งคือการแข่งขันที่มากเกินไปหรือว่าสองนะครับการพัฒนาทางวัตถุที่มากเกินไป นะครับหรือว่าสามนะครับการขาดการพัฒนาจิตของมนุษย์นะครับหรือว่าสี่นะครับถูกทุกข้อ นะถ้าลอง คิดกันดูนะครับ แต่ผมจะบอกว่าให้ย้ำว่าขีดเส้นใต้รากปัญหานะไม่ใช่แค่ปัญหานะครับขีดเส้นใต้รากปัญหา รากปัญหานะครับ มันมาจากนะขาดการพัฒนาจิตของมนุษย์นั่นเองนะทำให้มนุษย์ส่วนใหญ่ ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายชีวิตของตนเนี่ยคืออะไรกันแน่นะครับ นะไม่รู้ความสุขที่แท้จริงของตนเองคืออะไร แล้วก็ไม่รู้นะครับว่าจะหานะได้จากที่ไหน แต่มนุษย์โลกส่วนใหญ่นะครับที่เกิดขึ้นมาจากความไม่รู้ทั้งหลายตามที่กล่าวมาเนี่ย ได้หลงทำตามๆกันนะครับในการแข่งขันพัฒนาทางวัตถุสิ่งของ นะครับแล้วก็บริการนะครับที่จะมาสนองต่อความต้องการตามความหลงของตนนะครับ แล้วก็ได้พาโลกและชีวิตเนี่ยไปสู่ความทุกข์ทรมานทั้งในขณะนี้และต่อไปในอนาคต ใครรู้ทันนะครับเพราะมีสติปัญญาเนี่ย นะครับ ก็พอจะทุเรานะความเดือดร้อนเหล่านี้นะครับในจิตใจได้นะครับแต่ใครรู้ไม่ทันนะก็ติดกับดักนะความหลงเหล่านี้นะครับแล้วก็เป็นความทุกข์ทรมาน นะครับซ้ำแล้วซ้ำเล่านะ ดังนั้นนะครับสิ่งที่ผมชวนคุยเนี่ยจึงบอกว่าจงตื่นขึ้นนะครับด้วยสติปัญญานะใช้ชีวิตนะตามวิถีทางสายกลาง นะอริยมรรคแปด เราจะพอทุเลานะความทุกข์ นะครับ ในชีวิตเหล่านี้นะครับนะให้มันทุเลาลงได้นะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมเห็นผู้คนนะครับหลงแข่งขันพัฒนาวัตถุกันนะจนโลกจะพังอยู่นะครับ แต่ไม่ได้พัฒนาจิตใจนะมันคือต้นเหตุสาเหตุนั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ